สวัสดีเพื่อนๆและคุณผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ ตอนนี้บีดอยู่ปั๊มตรง บีดออกมาจากปั๊มบางจากแล้วนะคะ มาตอนนี้ก็ 3 ทุ่มพอดีนะคะ หลังจากที่บีดถ่ายคลิปที่แล้วก็มาถึงตรงนี้ ตรงสระบุรีปั๊มบางจากยังไม่ถึงสระบุรี ที่จะเลี้ยวซ้ายเข้าไป อะไรล่ะ เรียกว่าอะไรอะ ถ้ามาจาก กรุงเทพเขาจะบอกว่าสระบุรีเลี้ยวขวา แต่บียังไม่ถึงสระบุรีเลี้ยวซ้ายเลยค่ะ คือรถติดมาก แล้วก็ฝนตก แล้วก็ บีก็เลยแวะเติมน้ำมันนะคะ เข้าห้องน้ำแล้วก็ออกมาจากปั๊มบางจากก็ มาจอดอยู่ตรงนี้ค่ะ ก็ลืมไปว่าต้องจะถ่ายวิดีโอไว้ว่า มันใช้เวลานานมาก แล้วก็บีก็ ปวดหลังมาก แล้วก็บีก็เป็นไข้ค่ะ คือแบบ รถติดมาก ช่วงที่ ประมาณกิโลเมตรที่100 กว่านะคะ มาถึงตรงกิโลเมตรที่20เนี่ย เพิ่งจะไม่ติดเนี่ยค่ะ แต่ก่อนนะติดบีดวิ่งได้ ไม่ถึง10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอะค่ะเพื่อนๆค่ะ มันเป็นอะไรที่แบบทรมานมาก ทั้งปวดหลังทั้งฝนตกทั้งรถติด ซึ่งมันเป็นคอขวดนะคะ แล้วก็ขาเข้ากรุงเทพเป็นคอขวดที่ถนนเป็นคอขวด เพราะว่าเขาทำถนนไป2 เลนนะคะ เหลือ2 เลนจะมีช่วงหนึ่งอ่ะบิดจำไม่ได้แต่กิโลเมตรที่100 กว่านี่แหละค่ะ ของถนนมิตรภาพเนาะ อันนี้บีจะขับรถต่อนะเพื่อนคะ บีดว่าบีดน่าจะถึงบ้านประมาณสัก 5 ทุ่มอะค่ะ น่าจะ 5-6 ทุ่มนะคะ อันนี้ข้างหน้าบีดรถไม่ค่อยติดแล้วนะคะ ก็ ไม่ได้กินข้าวกินน้ำเลยค่ะ ซื้อ แซนด์วิชมาเนาะ รถก็ติดมากแล้วก็ไม่อยากจะพูดจะจาจริงๆนะ น้ำก็ยังไม่มีเวลากินเลยดูสิเนี่ย บีซื้อมาบีก็ยังไม่มีเวลากินขนมที่บีซื้อมาบีก็ไม่มีเวลากินบี รู้สึกเครียดอะเป็นการขับรถที่เครียดที่สุดของบีเลย บอกตรงๆ บีกะว่าบีน่าจะถึงบ้านประมาณสัก 5-6 ทุ่มนะคะ อีก3 ชั่วโมง จากนี้ไปถึงบ้านนะคะ บียังไม่ถึงวงแหวนตะวันตกยังไม่ถึงสระบุรีเลี้ยว ซ้ายเลยค่ะ เดี๋ยวใกล้ๆถึงบ้านบีจะถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ ขอขับรถต่อก่อนนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ